ผักพื้นบ้าน หมายถึง พืชผักพื้นบ้าน พันธุ์ไม้พืชเมืองในท้องถิ่นที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่ได้จากป่า ท้องทุ่ง ตามฤดูกาลในแต่ละท้องถิ่น มีทั้งพืชล้มลุก และพืชยืนต้น รวมถึงสาหร่าย เห็ด เฟิร์น นำมาบริโภคตามวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น โดยทั่วประเทศมีผักพื้นบ้านร่วม 1,000 ชนิด ปัจจุบันพืชหลากหลายชนิดถูกนำมาปลูกในบริเวณบ้าน เพื่อความสะดวกในการบริโภค พืชผักหลายชนิดได้รับความนิยมในการบริโภค พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศ เช่น ขี้เหล็ก แค ผักหวาน มะระขี้นก ชะอม ชะพลู มะรุม กระถิน เป็นต้น ผักพื้นบ้านสามารถหาบริโภคได้ทุกฤดูกาล ผักพื้นบ้านของไทยจัดได้ 5 หมวด คือ 1. หมวดใบและยอด ยอดผักบุ้ง ยอดตำลึง ยอดโสก ใบชะคราม ใบยอ 2. หมวดดอก ดอกขจร ดอกโสน หัวปลี 3. หมวดผล มะอึก มะเขือยาว แตงร้าน ฟักข้าว 4. หมวดฝัก ฝักมะรุม ฝักเพกา 5. หมวดรากและหัว กระชาย ขมิ้น ข่าหลวง มัน กลอย เผือก โดยผักทั้ง 5 หมวดนี้สามารถนำบริโภคได้ทั้งแบบสดและแบบสุก การรับประทานผักพื้นบ้านในทุกมื้ออาหารเท่ากับการกินยา เป็นสูตรจากธรรมชาติ สร้างความสมดุลจากภายในร่างกาย ผักพื้นบ้านในแต่ละภาคของประเทศไทยจึงมีคุณค่าทางโภชนาการโดยสมบูรณ์ ผู้บริโภคจึงควรเลือกชนิดผักพื้นบ้านที่จะกิน การทำความเข้าใจและรู้วิธีการปรุงประกอบ เพื่อให้ได้คุณค่าและประโยชน์จากการบริโภคผักพื้นบ้านของไทย ผักพื้นบ้านเพิ่มรสชาติ สี และกลิ่นรสในอาหาร ปัจจุบันรสชาติพื้นฐานถูกแบ่งออกเป็น 5 รส ได้แก่ เปรี้ยว เค็ม หวาน ขม และรสอูมามิ หรือรสกลมกล่อม การรับรสอาหารเกิดขึ้นเมื่ออาหารถูกบดเคี้ยว เคล้ากับน้ำลายในปาก เกิดการละลายของสารรสชาติ กระตุ้นต่อมรับรสบริเวณลิ้น โดยต่อมรับรสหวานอยู่ที่ปลายลิ้น ต่อมรับรสเค็มอยู่ปลายด้านข้างลิ้น ต่อมรับรสเปรี้ยวอยู่ข้างลิ้น ต่อมรับรสขมอยู่โคนลิ้น ส่วนตัวรับรสชาติกลมกล่อมจะอยู่บริเวณลิ้นและสมอง การรับรสเกิดจากการตอบสนองทางประสาทสัมผัสเมื่อได้รับรสชาติจากอาหาร ลิ้นเป็นอวัยวะที่รับรส ซึ่งมีความเฉพาะเจาะจงต่อรสชาติอาหารในระดับต่างๆ พืชสมุนไพรแต่ละชนิดมีรสชาติแต่ละกลิ่นรสที่ไม่เหมือนกัน เช่น หวาน มัน เค็ม เปรี้ยว เผ็ด ฝาด กลมกล่อม ให้สีสันและกลิ่นรสตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น เถาย่านาง ขับรสขมขื่น เปรี้ยว ฝาด เกิดรสชาติที่กลมกล่อม ซุปหน่อไม้ แกงแค แกงอ่อม ชูรสหวาน ให้อาหารจานผักประเภทต่างๆ ยี่หร่า ดีปลี กะเพรา กระชาย กระวาน พริกไทย พริก แมงลัก กานพลู ผักชี ชูรสเผ็ดร้อน มะขาม ส้มแขก มะดัน มะนาว ตะลิงปลิง น้ำตาลโตนด ระกำ น้ำตาลมะพร้าว มะอึก สามารถเพิ่มรสชาติให้ได้ ขมิ้น ฟักทอง พริกเหลือง พริกแดง ผำ ดอกอัญชัน ดอกโสกน้ำ ช่วยเพิ่มสีสันได้ โดยตำรับอาหารพื้นบ้านไทยนิยมใช้พืชสมุนไพรและเครื่องเทศมาประกอบอาหารไม่น้อยกว่า 3 ชนิด ช่วยส่งเสริมคุณค่าทางโภชนาการ รักษาโรคตามแพทย์แผนไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน